ปรากฏว่า เมื่อประชาชนได้ร่วมลงทุนจำนวนมาก แต่บริษัทและบุคคลดังกล่าวข้างต้นนะครับ ไม่เคยจ่ายผลตอบแทนนะครับใดๆเลยตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการที่ผ่านมา กรณีดังกล่าวจึงจำเป็นต้องจึงจำเป็นนะครับ ที่ประชาชนนะครับจะมาแจ้งความนะครับ จากการหลงเชื่อนะครับ จึงได้รับความเสียหายนะครับ จากการกระทำดังกล่าวนับพันล้านบาทนะครับ ดังนั้นนะครับ ประชาชนผู้ได้รับความเสียหายจากการลงทุนในกรณีดังกล่าวนะครับ จึงขอเงินนะครับที่ลงทุนไปนะครับเฉพาะทุนคืนจากบริษัทนะครับ ภายในเจ็ดวันนับแต่ที่ได้แถลงการในครั้งนี้นะครับ หากว่านะครับทางบริษัทและบุคคลดังกล่าวข้างต้นไม่ดำเนินการใดๆนะครับ ประชาชนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปขอบคุณครับ
ไอ้วันวันนี้มาแจ้ง
ยาไว้นะคะ ซึ่งซึ่งณขณะนี้ นายปรัชญาพ่วงศิริก็ยังมีการดำเนินการ ในในลักษณะ ชักชวนคนเข้าลงทุนแล้วก็ ไม่มีการจ่ายผลตอบแทนอยู่นะคะโดยโดยสัญญาว่าจะจ่าย อันนี้จะให้ฟังคลิปสั้นๆนะคะ
นะครับเอาลักษณะการ